วันนี้นะครับ ลูกค้าให้มาแก้งานนะครับ <laughs> บอกว่า ติดตั้งไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวเราแก้มุมแอร์ให้ลูกค้าใหม่นะครับ ครับ งานไฟก่อนแก้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ให้ลูกค้าใหม่นะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ บ้านเดี่ยวแถว ปิ่นเกล้าศาลายานะคะ นี่จะเป็นหน้างาน จุดเช็คแอร์ไม่เย็นนะคะ แล้วก็ ลูกค้าจะให้แก้ การเดินรางครอบท่อใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแก้ไขลายท่อด้วยใช่ไหม ติดตั้งใหม่
ตั้งใหม่
รื้อ
รื้อก่อน
รื้อกับติดตั้งใหม่นะคะ เป็นแอร์ไดกิ้น เก้าพัน บี ที ยู
อาการแอร์ไม่ค่อยเย็นนะหลังปิดเครื่องแล้วแรงดัน balance ไม่ถึงเกณฑ์นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบห้า สองร้อยยี่สิบ จริงๆต้องได้ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ณ อุณหภูมิปกตินะฮะ อันนี้เราก็จะเดนน้ำยาทิ้งแล้วก็ เติมใหม่ให้ลูกค้านะครับ
เดี๋ยวเราจะขยับคอยล์ร้อนออกไปทางขวาด้วยนะคะ ช่างจะต้องถอดแอร์ลงก่อนนะคะ แล้วก็ยึดขาแขวนใหม่นะคะ ไหวไหมเนี่ย
ได้อยู่ไม่หนัก
ฮะ ดีนะ <laughs> มันเล็กไม่ได้เอาลิฟต์มาด้วย เอ๊ะแอร์เก้าพัน สบายสบายใช่ไหม
อืมเด็กนี้ก็ไม่เอา
วางก่อน วันนี้เราก็เตรียม จะเข้าเข้าแฟนนะคะ แล้วก็พร้อมใช้ blender ดัด ถ้าหน้างานขันใต้ใต้ฝ้าก็เอ๊ะถ้า
นี่ ต้องต้องดัดครับ
หน้างานขัน
อืมครับ
ขันใต้แอร์ก็
อืม
เราก็ต้องใช้วิธีใช้ blender ดัดนะคะ อันนี้นี่เป็นท่อเก่าก็จะ
อืมตัวเก่า
ทำให้พับนิดนึงนะคะ อันนี้เขาใช้มือดัด
จังหวะมัน
อ่าแต่เราของเราใช้
ถูกโน้ม
blender นะคะ blender ก็คือตัวนั้น ก็จะสวยแล้วก็ไม่บี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าแฟร์ แล้วก็เดี๋ยวมาเข้าแฟร์สองนะคะ ใช้ ใช้น้ำยาทาแฟร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ใช้สาย วี ซี ที นะคะ เข้าไฟนะคะ แล้วก็ออกไปพร้อมกัน แล้วก็พันผ้า
ใช้สายไฟเราเดินให้ใหม่นะครับ เป็น วี ซี ที สี่คอนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า นะฮะ มีลาย neutral control แล้วก็กาวนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นงานพัน ผ้านะครับ เก็บ ออกด้านนอกนะครับ
ช่างได้ครอบรางนะคะ แนว ครอบรางเราจะทำ ใส่ยูแท็บนะคะ หนึ่งคือ เอ่อ เป็นตัวดัก น้ำมันคอมใช่ไหม สองก็คือเพิ่มระยะท่อให้ได้ใกล้เคียงกับสี่เมตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินครอบรางเสร็จแล้วก็ เราจะ <coughs> เอาท่อก่อนหรือว่าเอาขา ยึดขาก่อนใช่ไหม
ขาก่อน
ยึดขาแล้วก็เดินท่อ ส่วนเราจะเปลี่ยนลายน้ำทิ้งนะ ที่เคยหักออกซ้ายนี่คือไม่เอาแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ให้ช่างโครงการมาเก็บสีเก็บปูนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจาะท่อน้ำทิ้งลงตรงนี้ อาศัยมากับครอบรางนะคะ แล้วก็เดิน ดิ่งลงมาตรงนี้ <coughs> นี่ลูกค้าเพิ่งติดแอร์ได้ไม่กี่วันนะคะ เป็นแอร์มือหนึ่ง ติดแล้วไม่เย็นนะคะ ก็ เพื่อตัดปัญหาคือเดนน้ำยาทิ้งนะคะ ถอดหรือแอร์ ทั้งหมดเลย ทั้งคอยเลนคอยเย็นคอยร้อนนะคะ แล้วก็ติดตั้งใหม่ ก็เป็นงานแก้แล้วก็ติดตั้งนะคะ เราเดินครอบรางเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใส่ขาแขวนรอแล้วนะคะ งานเมนไฟ ที่มีบล็อกกล่องไฟสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนั้นจะเป็นเมนไฟ เมนไฟไดกินจะเข้าคอยร้อนนะคะ แล้วก็ ใส่ ท่อขาวสามหุ่นนะคะ แล้วก็ไปเข้าที่ครอบรางนะคะ เสร็จแล้วไปเข้าคอยร้อนเลย อันนี้เดี๋ยวจะเราจะเชื่อมท่อด้านนอกนะคะ ไปให้สุด ถึงคอยร้อนนะคะ ก็อันนี้ เดินท่อน้ำทิ้งอยู่นะคะ ท่อน้ำทิ้งก็เดี๋ยว หักออกมา ข้างนอกหน่อย เอาเส้นใหม่ เราจะใช้ blender ค่อยๆดัดไล่ขึ้นไปนะคะ blender สามหุน เพราะว่าจังหวะ โค้งจังหวะลงเยอะนะคะ เดี๋ยวท่อจะบี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเชื่อมท่อนะคะ ส่วนใหญ่หน้างานนี้เราก็จะใช้การเชื่อมท่อเอานะเพราะว่า ขันแฟร์ใต้ฝ้าก็จะลำบากนิดนึงนะคะ คือคือมันก็ออกมาเลยไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เราต้องเชื่อมเอาเนาะ
กินสู้หน่อย
คอยร้อนขึ้นแล้วนะคะ
นี่ยังตัวเล็ก ตัวใหญ่เลย
อีกนิดนึง อ่าวางเลย ซ้ายเออพอดี ตอนนี้เราก็แรปปิดรูหัวกะโหลกนะคะ กันน้ำเข้าแล้วก็กัน สัตว์นะคะ ตรงนี้ก็จะยิงเยอะหน่อยเพราะว่า กลัวน้ำซึมนะคะเพราะว่า ตรงนี้เขาจะ ไม่มีแบบ ชายคาออกมา
เดี๋ยวมาดูคอยล์ร้อนนะครับ ระบบไฟเข้าเรียบร้อยนะครับเหลือแว็กทำระบบนะครับ ส่วนไฟนะครับเจาะใส่ connector แล้วก็ไป ตั้งกล่องที่ที่ที่ตัวบล็อกไฟครับ เดี๋ยวเก็บงานอีกรอบนึงนะครับ
ตอนนี้กำลังแว็กสูญญากาศนะคะ ตอนนี้ลงมาที่ เอ่อแปดร้อยเท่าไหร่
แปดร้อยห้าสิบแปดร้อยหกสิบครับ
ห้านาทีได้นะ
โอ้แปดนาทีแล้วสิบกว่านาทีแล้ว
จะเติมน้ำยานะคะ เราจะใช้กิโลในการเติมเข้าไปคว่ำถังนะคะ ใช้น้ำเติมเข้าไป อ่ะสามสองนะคะ สามร้อยหกสิบกรัม กด stop ดิ
กดหยุดแล้ว กระแสหลัง test เครื่องนะครับได้ สามจุด หกเก้า นะครับจาก สี่จุดหนึ่ง นะครับ
ดังเลย
ฮะ
ดังดังที่ฝั่ง
แรงดันอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้านะครับ อ่าร้อยกำลังลงร้อยสี่สิบสี่ กระแสกำลังเร่งขึ้นไปนะครับ โอเคเปียนะครับ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวมาดู งานหลังปิด ฝา ครอบด้านข้างของแอร์นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ
เราถ่ายด้านนอกให้ดูนะคะ น้ำเริ่มมาแล้วนะคะ ก็เป็นงานท่อน้ำทิ้งเป็นท่อขาวสามหุ่นนะคะ นี่ช่างทำ ยู แท็บ ให้ด้วยนะคะ กรณีที่คอยคอยร้อนอยู่ สูงกว่าคอยเย็นนะคะก็ทำ ยู แท็บ ขึ้นไปแล้วก็ เข้าแฟร์ได้เลยนะคะ ขยับแอร์ออกขวานิดนึงนะคะ เพื่อเพื่อให้ตรงแล้วเข้าแฟร์จะได้ดูสวยนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อย ไดกิน เก้าพัน อินเวอร์เตอร์นะคะ ตัวเล็กมาก ตัวนี้เป็นเบอร์เบอร์ห้า รุ่นใหม่ด้วย โลโก้ใหม่ ฮะ
มุม มุมนี้จะสวยกว่าขึ้นบนจะเห็นเหรียญ
อืม ใช่ คือมันเข้าแฟร์ได้เลยอะ งานติดตั้งเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิที่หน้าเครื่องนะคะ จะได้กี่องศา ที่เราวัดไปรอบหนึ่งลงมาสิบเอ็ดนะคะ นี่เดี๋ยวรอบที่สอง ครึ่งชั่วโมงได้ ได้สิบเอ็ดองศานะคะ ไปที่สิบเอ็ดองศานะคะ อุณหภูมิในห้อง ลงมาที่สิบเก้า